ดึงลวดตัวนี้แล้วก็ดึงลวดตัวนั้นน่ะ
สวัสดี
ไปส่งลูกเขา
FC TP ทั่วโลกนะฮะ
จ้ะ
เดินทางมาถึงคลิปที่ 3 แล้ว
เอาแล้วเมื่อวานนี้เขาเอาค้อนเราไปไหนคนที่ตีค้อน
ยังไงอยู่นู่นอ่ะ
พรอยู่ที่ศาลา
นี่อยู่นี่นี่ตรง
การตกแต่งร้านหลวงปู่นะฮะ
ให้มันตึงเลยนะ
อีก
ดึงให้มันแน่นเลย
10 วันจะถึงงานแล้วนะครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวใบโพมาก็ได้ร้อยกันใหญ่ๆเลยแหละ มาแต่ไหนนั่นไปมันหลวมหลวมมาก
รวมอยู่แล้วมัดยึดหน่อย
แดดร้อนแล้ว
โมบายเหลือง
โคม
โมบาย ตุ้งวะตุ้งวะ
โคมล้านนา
ตุ้งตุ้งวะ
โคมล้านนา
โฮมล้านนา
ผมล้านนา เอ้า
โอ้
สวยงามมากเลย
แดดเปรี้ยงนะฮะ องค์ปู่สีทองอารามเลย
สวยเลย สวยมากเลย
ไป ลวดก็
เออ
มันขาดเหลือเท่าไหร่ก็จะได้ไปซื้อ จับคู่เลย คนละข้าง
ลวดเด้
ก็ไปในบ้านอันนึง
ไปที่บ้านเอาลวดมายัง
จ่าข้างบนจ่าก็ถามนะ ถาม
ค้อนนะอยู่ตรงนั้นน่ะเก้าอี้ตรงหัวเสา
ไล่ ดึง
ร้อยใบโพธรรมดาปะ ดึงเลือกข้างบนเสร็จดึงให้มันตึงแล้วก็จัดระบบให้มันตึงข้างบนน่ะนะ ไม่ชอบก็
จ้าไป จัดระบบข้างบนดึงลวด ยึดตรงไหน
ยกหอยเป็นก้อนก็ได้ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้
จัดระบบข้างบน
จ้าดึงลวด
เมื่อวานเพิ่นเลิกค่ำเมื่อวานนี่บอก วันเขาเลิกค่ำไหมสองคนเมื่อวานเขาเลิกงานค่ำอยู่บอก
ข้างบนนี่ป่ะ
บอ
ให้มันอยู่ในระดับที่มัน โอเคกัน ลองเราห้อยลวดเราอาจจะห้อยโคมก็ได้เพราะว่าโคมมันเหลือเยอะใช่ไหม ก็ไม่แน่อาจจะห้อยโคมก็ได้สลับกับไอ้นั่นนะบ้าง เสาไม่เป็นไรขยับ แล้วดึงลวดแต่ดึงลวดไปเลยผมอาจจะไม่ได้ห้อยหลายอันก็ได้
ถ้าพอดึงลวดมันอาจจะตรงนะป้า
ก็ดึงเลย เอาลวดเพราะว่าพันตรง พันเนี่ยพอดึงมาแล้วก็พันตรงหัวเสาหน่อยแต่ว่าให้มันแน่นๆไม่งั้นมันจะหลุด
นะคุณพี่มนต์
เออไหนล่ะมุมกล้องจะตากแดดได้บอก
เส้นเดียวบอก
นี่แหละเขาเอาตากแดดนี่แหละ
ดึงเส้นเดียวเนาะ
กล้องค่อยมัน
ดึงเส้นเดียวไม่ได้ดึงหลายเส้นดึงเส้นเดียวไปเลย
ทนแดดอยู่แล้ว
แต่ละจุดก็คือให้ดึงเลยก็มันมีหลายจุดอยู่ไม่ได้ต่อกันทุกอันเนี่ยก็แบ่งๆกันดึง
เริ่มจากตรงนี้ ของเราก็เริ่มจากตรงนี้
เอาเก้าอี้มาก็ได้ถ้าใครไม่สูงก็ได้
ไม่ใช่ก็เอามาเลยนี่พี่เสือก็โค้งมาเลยสิ
ทางโค้งเอาไว้ทีหลังดิ
ฮะ
เอาแนวตรงก่อน
อันนี้ตรงก่อน
ก็คือมันจะอะไรที่มันต่อกันได้ลวดอ่ะ
ถ้าเราเริ่มที่โค้งมันจะรั้งกันหมดต้องเอาแนวตรงก่อน ความโค้งมันจะทำให้รั้งหมดเลยเอาแนวตรงอย่างเดียวก่อน
ขึ้นหน้าเนี่ยขึ้นครับ
กินนี่อีกที่บอกกู
ฮะ
กินตำรวจ
กินตำรวจมีอยู่3 อัน อีกอันนึงอยู่ในถุงผู ในถุงบ้องข้างเสานั่นละ
อ่ะเราไปเริ่มตรงไหน
สีดูเขาก่อนสิ
อ๋อดูก่อนไหม
เตี้ยกับเตี้ยมันเจอกันจะไหวไหมไปหาบันไดมา
เก้าอี้ไงเก้าอี้สีฟ้าก็เอามาได้
เก้าอี้เก้าอี้
เดี๋ยว
จะทำจะทำอ่ะ
บอกใครนี่บอกใคร
จะทำอ่ะจะทำอ่ะ
บอกใครนี่เตี้ยเตี้ย
เออ
มันไม่ได้ลบมันไม่ได้ลบขนาดนั้น
เหมือนกัน
ก็เอาเก้าอี้มาตั้งก็ได้แล้ว
เก้าอี้พอแล้ว
ทำได้เราต้องรอให้เสือทำแล้วตัวเล็ก
นี่ แน่นเปี้ยเลย
จริงทำไม่ได้
พันไหมพันหนึ่งรอบ
คนสูงใช่ไหม
จ้ะ
น่าจะไปได้เลย
ต้องให้คนสูงทำ
หรือว่า เอาตะปูมาเกาะหน่อยไหม มันจะหลุดไหม ไม่น่าหลุดหรอกเนาะ
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุด
พันพันพันแล้วก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
มันแน่นอยู่
เออ
แต่ไม่ต้องเอายาวเพราะว่าเผื่อมันจะล้มก็จะได้ไม่
ไม่หลุดหรอก
แต่ว่า
ได้เป็นระนาบ
จับอยู่ แต่มันกลัวแต่เนี่ยมันจะพันมันจะนี่กัน
ก็แบ่งกันแต่ละจุดก็แบ่งกันไป
ต้องสองรอบเอามาให้มันต่อให้มันหย่อนก่อน
เอาไปเลยหนูจับอันนี้หนูเป็นคนขี้เดี๋ยวนี่ลวดมันจะ
พี่แอนจับถูกแล้วให้มันตึงอันนั้นนะ
ใช่ต้องมีคนดึงนี่อันหนึ่ง
นั่นแหละ สองรอบไป
นะคะ
ดึง
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแตน
ถึงจะได้รู้ว่ามันตึงไหม
Channel นะคะเดี๋ยวจะรีบ
มาขี้หลักปักขี้เลน
วันนี้เราจะ
หรือว่าหาไม้มาสอดอีกอันหนึ่งเลย มันเหมือนกับว่ามันจะล้มเลย นี่เอาอันนี้ต่ออีกอันหนึ่งไหมต่ออีกอันหนึ่งไหม
ดีเราก็ ลุยงานกันต่อ
หนักมาก
เออ
ภารกิจ
เออน่าจะตึงได้อยู่
ที่ตัดผมตรงนี้เป็นการว่าผมมันไม่เป็นไร
แสนตามซ้
ลิ้นสามีนะคะวางไว้มันมีแขวนคอ
มันไม่ ปัจจุบันตกอีก
พอก่อน ใส่หมวกเข้าไปแล้วมันดันใส่หนังหัวเจ็บ
มันไม่ค่อย
ลวดนี่แหละ
โอ้โหลวด
น่าจะคล้องกันแล้ว
ลวดอีนี่เนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนใหม่ลวดมัด
ต้องทา อันนี้ไม่แต่งตัวทำอะไรเพราะว่ารู้ดี
มัดก็มัดเส้นเดียว
คลายไม่ได้
ไขโน่
ถามหาครอบครัวว่าจะ
อืม
ไม่มีแล้ว ผ้าเอง
นะเสือ
เสร็จก็ลืมเลย
ใครนี่มัดเส้นเดียวเนี่ย
เป็นผ้าของอัศลืม ชุดขาวป้าไม่ทาสีเลยนะ ให้มันแห้งมันมาตัดเองก่อน
ห่างกันอย่างนี้
มันจะดึงลวดทั้งหมดให้ตึง แล้วก็ ตรงข้างบนรั้วขาวก็พ่นสี ไม่มีสีอะไรให้ แต่
มีใครอยากเสือพาไปเนี่ยมัดลวดแบบนี้
ตั้งกล้องไว้ ด้านหน้าก็แล้วจะดึงลวด
ค่อยทำทั้งหมดแต่ได้รอบลานหลวงปู่ไม่จะค่อยทำ
ก็จะแขวนโคม
ไม่ได้เป๊ะ
เสาต่างหากไม่ต่างหาก
รับจบทุกอย่าง
ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยจัดให้ระบบระเบียบแต่นี้ดึงก่อน
ไม่เคยได้มาตรฐานเลย ของวัด เสือเสือ เสือ
ลวดก็ไม่ได้ใช้แบบนี้บอกไปในบ้านต้องใช้อีกแบบ
ไม่
ยังไงให้มันได้
นึงบอก
นี่ค่อยว่าลวดนี่
ลวดนั้นต้องใช้แบบลวดเหมือนที่ลุงมัดอันนั้น
มัดหลักนี่
มัดหลักนะ
มันหมุนกับเป็นแบบ
มันจะอยู่
เกี่ยวกันอยู่นี่ไหม
มันจะเอ็นไปเอ็นมาเหรอ
อืม
ไปในบ้านก็ต้องไปเลือกแล้วค่อยไม่รู้
ห่วงเลย
ไปในบ้านก็ต้องไปซื้อด้วย
ง่าย
อืม
เจ๊ก็ยังเขาขอ
ลวดที่เขามัดเหล็กบอกว่าลวดที่เขามัดเหล็กอะ
ไปบอกเขาเลย เดี๋ยวซื้อมาไม่ถูกอีกมัดไม่แน่น
มันไม่ตรงบ่เสือ
เพราะมันมีหลายชั้น
ต้องเอาหลักเป็ดมาเสริมเห็นไหม
นั่นไง
เอามาม้วนค่อยจะขี้ออก
เอาไม้นั้นไหม อีกอันหนึ่งนะมาตอกเลย
เออนั่นแหละเอามาเสริมข้างหลัง
อืม
เอ็มว่าเป็นบ้าง
เดี๋ยว
เอามาเสริมข้างหลังมัน
เอ็มเป็นกบนะ
เสริมข้างหลังไปที่บ้าน
เสือกับพินิจออกความคิดนะไม่ใช่ค่อยนะปุ๊ลวดอะแต่ค่อยมันนึกนะมันก็จริงเหมือนเขาพูดนะ
อืม
อีกรอบ
มันต้องเป็นลวดสีดำๆที่เรา
ง่ายหรอมั้ง
มัดเหล็ก
มัดคาน
คาน
มันเห็นไปได้คอยง่าย
ลวดมัดคาน
มันง่ายมันก็จะ แบบเขาดึงแบบ
มาทำไม
ข้าง
ดึงมาเลย
อืม
มันก็ไปหน่อย
เหลืออันที่สอง
เออเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว
เหลืออันที่สอง ให้มันเอ็นเข้ามาเพราะมันหลบเข้าไปข้างใน
ให้เอ็นออกก็เหรอ
เออ
ไปย้าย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  ย้ายกล้องเขา
ตรงไหม
ครึงเชือกโอ้ครึงลวดครึงลวด
เออดีขึ้นแล้ว
ตรงไหม
อีกนิดนึงทำเอ็นมาข้างหน้า
ยัง โอเคยัง
อืม
ใครบ้างข้างล่างมีไหม ใครที่ไม่หมุนรวดอ่ะ
ครับ
สักคนหนึ่งมาจับให้ค่อยหน่อย
ไปจากบ้านไป
ไหน ไปบ้านมาจับให้ค่อยได้ไหม
ไปจากบ้าน
ที่ค่อยจะไล่ไป
ไปจากบ้านเอากล้องไป
เต็มดึง จับให้มันตรงพวกเนี้ย ไม่ต้องไม่ตอกไม้เลย
ค้อนมา
ยังไม่ตอกไม้กันเลย
ค้อน
ทำไมอะไรนะตอกไม้
อันนี้มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้
มีรอยแยก ออกข้างล่างเพราะมันไม้มัน ใส่ถุงมือมา ลวดมันขูด โอ้โหแต่อันนี้อีกรอบหนึง เพราะไอ้หัวมันสั้น มันล้อม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะ เอ้ยล้อมอย่างนี้เลย ทำไมมาถุงมือมา
เอ้าหนูไม่ถนัดใส่แล้วหนูก็จับ
ทางนี้นะมันเนาะ
เนี่ยไม้ที่ดีจะต้องเป็นไม้แบบนี้ ที่มีตาตาอยู่ข้างบนแล้วมันจะแน่นมาก แล้วก็อันนี้ก็ตรงด้วยเนี่ยถ้าได้อย่างนี้ทุกต้นมันจะสวย
เอ้า
เออ
ก็ต้องได้
ไป
แล้วมันก็ไม่แตกด้วย
เดี๋ยวหาอันนี้ไปโต๊ะอันนั้นก่อน อ่ะขาดแล้วหลวมนี่
แอนสาวตะปอยหนุนหลัง
หืม
อันนี้หนุนหลังนะ
ไหน
เนี่ยหนุนหลังให้มันเอมาข้างหน้า
เนี่ยมันอันนี้มันหน่อยเห็นไหม
เออเออ
เสือเสากับเสือไหนไหม
ฮะ
ไม้คานมันดิ่งลงไปน่ะ ตรงไหน
ตรงนี้
ใช่ตรงห้อยไง
อ๋อหมายถึงความเอ็นใช่ไหม
มันเอ็น
อ๋อ
มันไม่แน่นหาเลยมันตอกลง ต้องเอาไม้มาแหย่อีก
เอาไม้มาแย่
มันถึงจะดันขึ้นมันหลวม
เศษไม้แม่นวะ เศษไม้ฉีกไม้สิ
ชี้ยังไง
เนี่ยข้างล่างนั่นนะ ฉีกไม้มาตอนหนึ่งนะ
แล้วก็ถ้าดูเสร็จแล้วเราจะพ่นเลยเราจะพ่นสี
นั่นแหละ นั่นแหละจะหนุนตรงนี้มันเอ็นสูงมันเอ็น
จ่าไปไหนแล้วจ่าแอบ
มันใหญ่
อย่าไปอยู่ริมรถ
มันใหญ่เกิน จะแย่เข้าไปในรูเล็กๆเนี่ย
อืม
แล้วก็ไล่ดึง
อืมนี่
โคมเราเหลือเยอะใช่ไหม
เหลือเยอะเหลือเป็นร้อย
เอา
เราจะให้เพิ่มอีกช่องละสอง
สามไปเลยป่ะ
ไม่เอาสองก่อนต้องเว้นช่องให้มันพอดีนะ
มันเยอะเลยนะทุกโคมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันต้องให้ได้ระหว่าง วัดแต่ละล็อกด้วยมันจะได้เท่ากัน
เอาห้อยนี่น่ะ
เออ
ตรงนี้ก็
ค่ะ
ไหนกล้องไปไหน
นี่ไง
แบมือของอมมั้ยแบมือของอมจ้ะ
ขนมดี
พรุ่งนี้กองมาแล้ว
ซื้อของ
มาก็คือเราจะพ่นพอเราจะดึงเสร็จแล้วก็
ตอนนี้ป้าก็ดึงอยู่ด้านบน FC
เออแล้วก็จับไว้เฉย แล้วก็จะถ้ามันเอียงลงแล้วก็งัดขึ้นมาหน่อย นั่นแหละ
คึงลวดด้านบนนะฮะตอนนี้ก็มี ป้าชาวบ้านป้าแตน
โอเคแล้วพอเราดึงงัดขึ้นมาได้
อาจารย์เอ็มนะฮะ
แล้วมันเล็งก็ได้นะตรงไหนที่มันดิ่งไปกว่าเพื่อนแอนไปกว่าเพื่อน
มันไม่ตรงก็ต้องมองให้ตรง
ให้มันใกล้เคียง <laughs> ทำไมต้องมองให้ตรง
พอลวดมันไม่ตรง
สวยแล้วสวยแล้ว
แล้ว
ปล่อยก็จะหย่อนนะทีนี้นะ
ถูกไหม
เพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จตรงนี้ ขึ้นยังขึ้นยัง
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย ลืมตอกหรืออะไร
เอาจับเสาให้หน่อย
ว่านู้นแอนไปส่งของแล้วก็อาจจะไปดูน้ำแข็งหรือว่าซื้อนมอะไรเพราะว่าเปิดร้านกาแฟแล้วค่ะ
จะตอก เออนั่นแหละ
เดี๋ยว
แต่ว่ารอ
จับข้างบนบนนี้โอเค
ครับตอนนี้ก็กำลังทำนี่แหละรอบๆลานปู่นี่นะคะ
ไม่หาย
ไม่หาย
อ๋อรู้แล้วต้องหนุนข้างหลัง นึกออกแล้ว
อ๋อนี่เราจะไม่ดึงใช่ไหมเนี่ย
ยัง
มันต้องหนุนข้างหลังมันต้องหนุนข้างหลัง อ๋อนึกออกแล้วนึกภาพออกแล้ว
ตอนนี้มันสูงกว่าเพื่อนนะไม่เป็นไร
นึกออกแล้วบอก
นี่ไงนี่ไงมันต้องหนุนข้างหลังแบบนี้ มันเล็กไป เล็กไป
โอ้ตึงแล้วตึงแล้ว
แล้วค่อยตอก
โอ้ได้แรงจากเอ็มมา
โอ้สุดยอดเลย
ตอนนี้ให้ขึงทั้งวัน
วันนี้ให้ขึงทั้งวันเลยวันนี้
มันจะมัดทั้งใน ชั่วคราว ทำรั้วชั่วคราว จะใช้จนกว่ามันจะ
มันเป็นอะไรมันเป็นชุด
เร่ง
โอเคแน่นแน่น
เราทำเสร็จแล้วเราก็
ตรงยัง
ตรงยางต้องถามผู้ตรงยาง
แล้วผู้หันไปเลย
ตรงนี้
มุมโค้งๆหน่อย
ไปย้าย
หายแล้ว
โอเคละดึง
ปล่อยกับว่าได้มันสิย้อน
ซัมซุงทนแดดใช่ไหม
โอ้โทษโทษโทษ
ซัมซุงทนแดด
ขอโทษคุณผู้ชมเมื่อกี้ขากล้องตีลังกา
ไหนค้อนอ่ะ
อยู่กับค่อย
เจ้าตองยัง คอยจะไปโตไอ้นั่น ไหนที่ว่าเจ้าบอกให้คอยยึดคอยยึด
เอาเถอะเอาเถอะ
ลงนั่น ลงไม่ได้นะ
ม้วนข้างล่างด้วย
จะแน่นกว่า
เราจะปรับปรุงใหม่เราก็ต้องแบบตรงนี้ไง ทำเป็นแบบอะไร ฝั่งนู้นเราดึงแล้วไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ม้วนนี้ขึ้นบน
เราดึงหรือยัง ฟังน้องหน่อย โอ้ยัง เหลืออันสุดท้าย
คือเป็นสบายนะตู้
โอ้ยายพงมาแล้ว
ไปอย่างจะจ้าไปเลย
ยายผงมาแล้ว
อะไรนะโอ้ม
โอ้โคมัน
นี่ยังไม่ได้ดู
อ๋อใส่สามมันจะสวยเนาะ หนึ่ง
นั่น
สาม
เออมันถอดแล้ว
ป้าสามมันจะสวยไหมป้า
ถอดไว้
ป้าสามสวยไหม
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ดูก่อน
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นึกว่าสวยเลยนี่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
หนึ่งสองสาม
สามใช่ไหม
โทรศัพท์อยู่โคตรลูก
เออเสือบอกว่าใส่สามสวย
ระหว่าง นั้นเราก็จะระหว่างสามน่ะเราจะร้อยใบโพใส่เป็นสัก ช่องละสาย
เออ
เพราะถ้าเราไม่ใส่อย่างนั้นมันก็จะหนาเกินไปมันจะดูไม่สวย เราก็เอาสามแล้วลองดูสามก็ได้
สามเนาะ
เออให้เว้นระยะห่างพอดีกันนะ
เออ เออนี่นี่นี่
ให้วัด
นะ พอดีเลยพระพุทธ
ความห่างจะได้
นี่
พระธรรมพระสงฆ์
สวย
เนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพอดีเลย
เพราะเดี๋ยวใบโพมาก็
เนี่ยเออแล้วใส่ของมันโหล
ให้ น้ำมันมันจะมาช่วยเขาทำงานเนี่ยมันไม่ออกมาเลย ไม่ได้บ้านอย่าเพิ่งพัน มันต้องมีเด็กฝั่งนี้มาเดี๋ยวมันไม่แน่นเนี่ย เออใครออก
ต้องเรียนมัดเป็นปม
มาแล้วศิลา
มันเป็นปมไว้แล้ว
เป็นเรื่องดีเมื่อเป็น
มันใช้ครีมมัดไง
ไป
มีช่างลูกมือช่าง มืออาชีพ
โอ้เขาว่าแล้วเขาลืมมาเขาลืมกินยาเนี่ยว่ะ
อ้าว มาแล้วเหรอ
ปวดท้อง
ต่อเลย
ไข่เจียวเป็นยังไง
ต่อเลย
ไข่เจียวก็สบายดี
ว่ารูมันเล็กกันเป็นปมมันก็ ไม่ไปแล้ว
ทำไมมันไม่เท่ากัน
แน่ใจนะว่าแน่นนะมันคลายออก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
ทำไมสูงเสามันไม่หากัน
มาเรามาช่วยเพื่อนๆทำ
นะพี่ก็มัดขึ้นสิ
อันนี้ทำไมมันสูงกว่าเพื่อน
มันอยู่ที่คนมัดแล้วก็พื้นที่
เอาดิเอานี่เอาเลยนี่
ไม่เป็นไรมัดเลย
เออ
มัดเลย
เอ็นไปทางนู้น เอ็นเข้า
เอ็น
เอ็นเข้าพี่เสือ
อืม
เออ เออพอพอพอ
ตอนนี้ก็เหลือมุมสุดท้ายยังไม่มัดมุมนั้นมันใช้ปมแล้ว
นั่นแหละเออพี่ก็มัดสูงขึ้นไป
มีมุมเดียวเลย เอ็มมันถามมาติดเลยจะไปเด็กมา
อย่างนั้น
อืม
นี่ปมไปเรียบร้อยแล้ว
ยายพง
ทำอะไรต่อ ให้ทำอะไรจ๊ะ
หมดเลย ว่ามัน
ไปเอาตุงออกมา
แอลตุ้ง
เอาตรงร้านกาแฟจ้า
สีเอาสีอะไร
เพื่ออะไร
เอามาทุกสีเลย
เราจะเอาหุ่นตุงห้อย
ดาวร้อนเหรอ
มันจะห้อยสามเลยช่องละสามเลย
ตรงนี้ต้องจบก่อนใช่ไหม
ใช่ ก็พันแล้วก็ม้วนไง
มันจะหมดแบบนี้ไหม
ดึงไว้แล้วอ่ะ
เราไม่สามารถจะเดินไปต่อได้
มันล็อกแล้วป้า
นี่แหละเสร็จแล้ว
ล็อกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ ต่อไปคือพ่นสีละ เดี๋ยวสีสเปรย์มาพ่นสีก็จะลงคลิปก่อนหรือเปล่าล่ะเขามาพ่น
ลองคิดก่อน
ลงคลิปก่อนป่ะ
มันต้องพันกับตรงมองตรงนี้ มันต้องพันใหม่ตรงนี้
ข้างล่างก็ดึงแล้วเอาโคมมาห้อยอีก ช่องละสาม
เออใครทำเป็นก็ทำ
ไปแล้ว ไปแล้วพงสุดาไปเอามาแล้วโคม
ก็พงสุดานั่นแหละทำเมื่อเราเสร็จ
พงสุดาไปเอามาแล้ว
ทำอะไร
เดี๋ยวให้
ให้โคม
ฮะ
พงสุดามาทีหลังให้ห้อยโคม
ให้ห้อยโคม
โคม
รอดปะเนาะ
โต๊ะเก้าอี้ซะเนาะ
จะรอดบ่เนาะพงสุดา
โอเคทุกคนแล้วก็ อ่ะ
อ๋อก็
พักเบรกเดี๋ยวเรามาห้อยโคมกันแล้วก็พ่นสี
เขาพร้อมทุกเมื่อตอนทำงาน
ไปเราหนีพงสุดาแล้วนะ
ยังไม่
เร็วเร็วเร็ว
รอบเลยนะเราอ่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
โอ้โห เราหนีพงสุดาเราหนีพงสุดา
FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมุมไหนเรายังไม่เล่าจะไม่ลวดน่ะ
เฮ็ดบาปเรา
ยัง
เหลือด้านนี้ด้านนี้
นี่จนภูมินี้ไปถึงนู่น
เขาจะไปลงคลิปก่อนทั้งนั้นนะ
ไปลองคลิปก่อนเร็วหนีพงสุดาแล้วนะขอบคุณที่
เร็ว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 
คลิปแรกของวัน
รับชมนะครับสวัสดีครับ